สวัสดีจ้าพี่น้องรุจิราสวนฟ้าใสมื้อนี้ก็พามาฝัดข้าวเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นช่วงที่เอาข้าวขึ้นใหม่ๆข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ก็เอาเพิ่งเอาคลิปมาลงทีหลังเนาะอันนี้ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ซึ่งเฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์ตัวนี้ก็หนึ่งไร่หนึ่งตันที่เฮ็ดได้ก็เป็นหน้าวานที่เป็นไฮ่คุมจักหน่อยผลผลิตเขาก็เลยได้หลายอันนั้นคุณยายก็กำลังห่อนต่างหากเพื่อเอาเมล็ดหญ้าออกไปเฮาเอาพัดลมเป่าใหญ่เป่าแล้วก็เฮ็ดได้ด้วยการแยกเมล็ดหญ้าออกเพราะว่าเวลาเอาไปหว่านใหม่อีกเมล็ดหญ้ามันค่อยบ่ปนไปกับข้าวหลายเนาะตัวนี้ก็เป็นทั้งข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ซึ่งเฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็รอส่งต่อพี่น้องผู้เพิ่นเอาไปคือจองไว้ตั้งแต่อยู่ในต้นพู้นล่ะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วก็จัดส่งอันนี้เป็นหอมสยามซึ่งว่าเฮ็ดก่อนหน้านั้นเฮ็ดไว้แล้วทั้งหอมสยามทั้งขาววิสุทธิ์ซึ่งก็บ่ให้ปนกันดอกจ้าพี่น้องหอมสยามเฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็แยกออกเพื่อรอจัดส่งอันนี้ก็เป็นขาววิสุทธิ์ซึ่งมาเฮ็ดทีหลังก็เตรียมแยกไว้แยกไว้เพราะว่าทุกกองทุกถุงมีเจ้าของแล้วผู้เพิ่นอยากได้มันได้ผลผลิตหลายหลายต้นข้าวก็บ่ล้ม
ฮ้อนไฟฮ้อนไฟ
ข้าวที่ออกมานี่ก็หอมทั้งอ่อนทั้งนุ่มการล้มนี่ส่วนหลายคนเฮาก็ซีเรียสเนาะข้าวอันใดมันล้มพอขึ้นมาจักหน่อยหูแตกฮวงแตกหยังเนี่ยมันล้มคักล้มแน่แต่ว่าขาววิสุทธิ์นี่ข้อดีของเขาเลยก็คือจั่งซี้ล่ะฮวงก็ใหญ่ข้าวก็ได้หลายแล้วข้าวบ่ล้มให้เป็นจุกจิกกวนใจก็สบายอกสบายใจอันนี้ก็เอาไปสีแล้วก็มานึ่งเด้อพี่น้องหอมห่วยห่วยข้าวก็เม็ดงามงามนึ่งออกมาแล้วนี่สิเป็นเงาเลยเป็นเงาเนี่ยความงามของเขาเมล็ดของเขาจะเงาแบบนี้น่ะให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเนาะอันนี้ก็คือเป็นข้าวใหม่เอาไปนึ่งแล้วสีมาแล้วก็อ่อนดีดีความสวยงามของข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ฮวงใหญ่ฮวงยาวเมล็ดใสเมล็ดยาวข้าวบ่ล้มได้ผลผลิตหลายข้าวอ่อนข้าวนุ่มข้ามปีนี่คือข้อดีของเขาข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ฟ้าใสศูนย์หกหนึ่งสี่สี่สองแปดหนึ่งเจ็ดสองข้าวเหนียวพันธุ์ดีต้องข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์เท่านั้นจ้ะ
รุจิราสวน